แต่แต่แต่เรามาทำอะไรกันตรงนี้ มาจอดข้างถนนทำไมกันเนี่ย
จบ พี่ขอแลกแบงค์
เอากินรสชาติเดียวกันด้วย หนึ่งสองสาม อันนี้คืออะไรฮะ
เนื้อโกเบนะครับ
ครับโกเบสดๆนะครับ
สดๆนะครับ
ปรุงด้วยรสชาติของเกาหลี
อ่าฮะ
เปรี้ยวๆนุ่มๆมันๆนะครับเข้าปากแล้วนะครับ
โอ้มาแล้ว มันเป็นยังไงฮะ อ่ะ ลอง
รสชาติหอมหวานนะครับผมแล้วก็มีกลิ่นของกัญชาอยู่เบาๆอ่อนๆแต่ผมคิดว่าหมดเนี้ยหมดอันเนี้ย น่า
เสียงจะไม่ได้ยิน
น่าจะเดินไม่ตรงแล้วฮะหมดอันเนี้ย
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่าน วันนี้ผมมีทริป จะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ร่วมรับชมกันอีกแล้ว ส่วนเราจะไปกันที่ไหนนั้นติดตามกันได้เลยครับ นี่เราใช้เส้นทางหลวงหมายเลขสิบห้า ขับตรงขึ้นเหนือระยะทางก็ประมาณสามร้อยกว่าไมล์ และวันนี้ลมก็กรรโชกแรงมาก จนบางช่วงพัดจนขบวนรถเราเซ หลุดไปอีกเลนเลยครับ ไม่น่าเชื่อ เอ่อ ลมแรงไม่พอแถมอุณหภูมิยังเย็นต่ำไปถึงประมาณ หกสิบ องศาฟาเรนไฮต์ หรือประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า องศาเซลเซียส แต่โชคยังดีที่ ท้องฟ้าโปร่งแล้วก็ แดดยังช่วยไว้ได้ ยังพอให้ทุเลาลงบ้าง ไม่อย่างนั้นหนาวกัน แย่แน่ๆเลยครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวไบเกอร์ทั้งหลาย ตอนนี้เรามาอยู่ที่ ถนนรูทหกสิบหกนะครับ เป็น museum แล้วก็เป็นท่ารถไฟด้วย อยู่ในระหว่าง การเดินทาง ท่องเที่ยวกันสำหรับทริปปีใหม่นี้นะครับ ครับทริปนี้เราก็ไม่ได้ไปแต่มอเตอร์ไซค์กันนะครับ เราก็ได้พา Family หรือว่าครอบครัวสมาชิกเราออกทริปไปด้วยในครั้งนี้นะครับ ก็พาเด็กๆ แล้วก็ลูกๆและหลานไปเปิดหูเปิดตากันหน่อย ผ่าน stop แรกที่เราหยุดพักกันแล้วนะครับ ก็ แลนด์มาร์ค ต่อไปที่หมายต่อไปของพวกเรา ก็จะไปที่ไหนนั้น รอดูช่วงนี้เราขับขี่กันแบบสบายๆ ชิลๆมากเลยครับ อากาศดีมาก พอถึงที่หมายต่อไปก็มีการแวะเติมพลัง เติมอาหารกันนิดหน่อยนะครับ และแล้วก็ถึงแลนด์มาร์คที่สอง หรือจุดหมาย stop เราที่สอง นั่นก็คือ Temperature ยักษ์
แล้วก็มาถึงที่พักระหว่างทางนะครับ ตรงนี้คือ เขาเรียกว่า เบเกอร์
เอ่อ เทอร์โมมิเตอร์ บันบอย ก็อยู่ในเมืองเบเกอร์นะครับ หรือที่เขาเรียกกันอีกอย่างก็คือ ประตูสู่หุบเขามรณะ เป็น หนึ่งในสถานที่ที่ร้อนที่สุดในโลก ซึ่งถูกบันทึกไว้ในเดธวาเลย์ในปีคริสตศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ว่าจุดเนี้ยเป็นที่ที่ร้อนที่สุดในโลก เขาจึงตั้งใจสร้างเจ้าตัว วัดอุณหภูมิยักษ์นี้ขึ้นมา เพื่อให้สูงเท่ากับอุณหภูมิใน คราวนั้นคือ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ฟุต ความสูงของของมันคือ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ฟุตนะครับ แล้วมันก็เป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาสร้างขึ้นเพื่อเป็น จุดสนใจหรือว่าจุดแวะพักหรือจุดดึงดูด ให้ผู้คนที่ผ่านไปผ่านมานะเข้าเข้ามาเยี่ยมชม หรือเข้ามาแวะพักที่เมืองเบเกอร์แห่งนี้นะครับ ซึ่งไอ้เจ้าหอคอยหรือว่าเจ้า Temperature ยักษ์ตัวเนี้ย จะมองเห็นได้จากระยะไกลได้ถึงได้ไกลถึงเป็นไมล์ๆเลยนะครับผม ครับเราก็เดินทางมาเรื่อยๆตามถนนสาย สิบห้า นะครับ และแลนด์มาร์คที่สอง หรือว่าจุดพัก เที่ยวชมของเราที่สอง ก็คือ นี่ครับผมหินสี หรือที่เขาเรียกว่า Seven Magic Mountain นะครับ ครับมันก็เป็นงานศิลปะของทางการที่เขา นำมาจัดวางให้เป็นงานศิลปะ กลางทะเลทรายนะครับ เพื่อเป็นแลนด์มาร์ค ให้ผู้คนที่เขาผ่านไปผ่านมาที่จะไปเที่ยวที่เมืองต่อไปเนี่ย ได้เข้าไปชมแล้วก็ เข้าไปเก็บภาพ
สวัสดีครับ ถึงกันแล้วนะครับ ที่ไหนเอ่ย โรงแรม Excalibur ที่ลาสเวกัสครับ วันนี้เรามากัน ลาสเวกัสครับ กำลัง เพิ่งจะถึงกัน เดินทางไป เช็คอินกันนะครับ ครับ แวะมาเสี่ยงโชคกันนิดหน่อยครับ ได้กันบ้างเสียกันบ้าง <laughs> มาหาเรื่องกินเบียร์กันมากกว่า เมื่อกี้แจ็คพอตไปแล้ว โอ้มาแล้ว ได้แล้ว Yeah.
มาแป๊บเดียว มามาเหยียบยังไม่ถึงสามชั่วโมงเลย เอ๊ะ เทพีเสรีภาพมาใส่ชุดของ
เพื่อนเห็นอยู่นี้ก็คือ เส้นเมนหลักถนนของลาสเวกัสนะครับ ซึ่งก็จะคลาคล่ำไปด้วย โรงแรมและคาสิโนแล้วก็ร้านขายของ ขายเครื่องดื่ม สารพัดจิปาถะนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างที่มีเยอะพอสมควรนั่นก็คือนี่ครับ ร้านขาย กัญชาหรือยาสมุนไพรนั่นเอง ซึ่ง ที่ผมเดินเดินสำรวจดูนะครับ มีเส้นนี้มีไม่ต่ำกว่าเป็นสิบร้านเลย แล้วก็ ทางรัฐเนวาดานี่เขาก็ เรื่องกฎหมายกัญชาเขาก็ถือว่าเป็นเสรีนะครับ แล้วก็อีกหลายๆรัฐของอเมริกา ที่เขาเปิดเสรีการค้าเรื่องกัญชานะครับ คือถูกกฎหมาย สามารถเดินสูบได้ ตามใจชอบเลย และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับ มีเยอะมากนะครับ ระหว่างทางที่เดิน ครับ และนี่ก็อีกหนึ่งร้านนะครับ ที่เป็นร้านกัญชาที่เขาขายกัน แล้วเราก็เดินเข้ามาภายในส่วนบริเวณของห้างสรรพสินค้าต่างๆ ที่เขา ขายของทั่วไปนะครับ ทั้งของกินของใช้แล้วก็ของฝากต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นขายพวก gift shop นะครับ เบ็ดเตล็ดทั่วไป แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร นี่ก็จะเป็น ร้านสปา water spa นะครับ หรือว่าสปาน้ำ เจ้าเครื่องนี้ก็คือสปาน้ำนะครับ เป็นสปาน้ำแรงดัน ก็จะมีคนเข้าไปนอนอยู่ในตู้นี้นะครับ แล้วก็ใช้แรงดันน้ำฉีด ให้ทั่วร่างกายเพื่อเป็นการนวดผ่อนคลาย และแล้วก็มาถึงร้านกัญชาอีกหนึ่งร้าน ซึ่งร้านนี้เนี่ยเขาขาย สารพัด ผลิตภัณฑ์นะครับ ทั้ง ทั้งตัวยาน้ำมัน ทั้งบุหรี่ แล้วก็ใบ กัญชาสดๆ แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะนำเสนอนะครับ นั่นก็คือ เครื่องดื่ม ผสมกัญชานะครับ ซึ่งจะเป็นน้ำผลไม้ ที่นำมาปั่น รวมใส่เข้ากับ กัญชาในรูปแบบเครื่องดื่มนะครับ และเราก็ได้ทดลองทดสอบซื้อ ดื่มกันด้วย ซื้อมาชิมกันนะครับ
Mango, green apple, and watermelon?
เราก็ได้ ทดสอบ สามรสชาติด้วยกันนะครับ ก็มี watermelon ก็คือ น้ำแตงโมปั่น แล้วก็ น้ำ green apple นะครับ แอปเปิลเขียว แล้วก็ น้ำ มะม่วง mango สุดท้ายแล้ว สมาชิกเราก็ติดใจ น้ำมะม่วงปั่นนะครับ ต้องขอบอกว่า เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับบ้านเรา ระดับหนึ่ง แต่ที่นี่เขา พัฒนากันไปไกลพอสมควรครับ ซึ่งรสชาติ ใช้ได้เลยทีเดียว ผมลอง ทดสอบ กินดูแล้ว ก็จะออก เปรี้ยวๆหวานๆ แล้วก็จะมี กลิ่นของตัวกัญชาอยู่ เอ่อก็หอมพอสมควรครับ รวมๆแล้วคือใช้ได้เลยทีเดียว อร่อยครับ อร่อย แต่ก็กินหมดขวดนี่ก็คือ ก็มีอาการนะฮะ เมาโซซัสโซเซกันพอสมควร เดินกันยิ้มไปหัวเราะกันไป
เอานะครับ หลังจากที่ทดลองน้ำปั่นอะไรนะ mango มะม่วงปั่น น้ำมะม่วงปั่นนะครับ
มะม่วงปั่น
อยากทราบว่ารสชาติมันเป็นยังไงฮะ อ่ะ ลอง
รสชาติหอมหวานนะครับผม แล้วก็มีกลิ่นของกัญชาอยู่เบาๆอ่อนๆแต่ผมคิดว่าหมดเนี้ยหมดอันเนี้ยน่า
เสียงจะไม่ได้ยิน
น่าจะเดินไม่ตรงแล้วฮะหมดอันเนี้ย หมดหลอดเนี่ย
ไหวไม่ไหว เดี๋ยวรู้กัน
ไหวอะ
เดี๋ยวรู้กัน นี่นี่อีกหนึ่งคนนะที่ทดสอบทดสอบ mango ปั่นนะฮะ
ต้องเอาให้ปีใหม่ละต้อง
เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะครับว่าหมดแก้วนี้ขวดนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ รอติดตามครับ นี่นะครับ วันนี้อาหารมื้อดินเนอร์ของเราในคืนวันที่สองของลาสเวกัสนะครับ
ไปกดกดแล้วแม่งหายเลยนะไอ้ไอ้ตะกี้ไอ้ห่า
แล้วก็เบียร์แล้วก็เบียร์ หนึ่งสองสามอันนี้คืออะไรฮะ
เนื้อโกเบนะครับ
ครับโกเบสดๆนะครับ
สดๆนะครับ
ปรุงด้วยรสชาติของเกาหลีนะครับ
อ่าฮะ กรอบเปรี้ยวๆนุ่มๆมันๆนะครับ
ครับเข้าปากแล้วนะครับอืมเป็นไงบ้างครับ
สุดยอด
รสชาติเป็นไงบ้างครับแต่ต้องบอกว่ารสชาติมันเป็นยังไง
อร่อยครับ
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวนิดๆกลิ่นหอมกระเทียมหอม
Hey Dan, you enjoyed it?
Oh, yeah, it's awesome. Yeah,
Yeah.
yeah. You enjoying it too?
What you like is first?
Yeah.
What you like first?
I love that brisket over there.
Okay.
That's my favorite.
เหรออร่อยใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิมเดี๋ยวชิม อ่าลองต้าลองดูต้าตาเกิดจะเป็นไงบ้างป้าก็ให้เป็นไงฮะ
โอ้โห
ทำหน้าทำตาว่าอร่อยมาก
ยำเนื้อยำเนื้อ
ยำเนื้อยำเนื้อเฮ้ยโกเบนะยำเนื้อเลยเหรอ
ยำเนื้อ
โอเค you let me try let you try it.
ขาดอีกเท่าไหร่ขาดอีกสามถาดเนี่ยเทรวมกันมาเลยบอกน้องเทรวมกันมาเลยสามถาดไม่ต้องยกมาสามอัน ฮะ
อื
โอ้ดูหน้าก่อนดูสีหน้า
ม โอ้โหนี่นี่นักนักชิมตัวจริงต้องอย่างงี้นักชิมตัวจริง
Yum.
awesome เลย
Oh, yum.
โอเค
Yeah.
นี่นะ ฮะ
All right, you try it out. I'll turn the camera.
โอเค โอเค
Here, let me have the camera.
sure โอเค นะครับ เนื้อโกบีสดๆนะครับปรุงรสด้วยรสอ่าซอสของ
Yeah. Yeah.
โคเรียนะครับเดี๋ยวมาลองชิมดู
Yeah.
อืม
Yeah.
ว้าว
<laughs>
โอ้ เดี๋ยว
Yeah.
โอ้
Yeah.
แจ๋วจริงๆครับ confirm นุ่มมากนุ่มมากรสชาติดีมาก
Yeah. Uh, did Tui try it yet?
สุดยอด confirm
Yeah.
แล้วก็ถึงเวลาเดินทางกลับ ของพวกเราแล้วนะครับ ขณะระหว่างทางนี้ เราก็ได้แวะเข้าห้องน้ำ ของ ที่ทางการเขาจัดให้นะครับ ก็คือ ห้องน้ำสาธารณะ Rest Area ทริปนี้ก็ อย่างที่เห็นนะครับ เราก็ได้ไปเที่ยว ลาสเวกัสกัน ในช่วง สิ้นปีถึงปีใหม่นะครับ ก็ฝาก คลิปนี้ให้กับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เรา ได้ร่วมรับชม ร่วมแบ่งปันความสนุกสนานกันนะครับ ไว้โอกาสต่อๆไป เราจะนำเสนอ การท่องเที่ยวในอเมริกา อีกต่อไปเรื่อยๆ ติดตามรับชมกันใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับ